สวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับวันนี้เรามาที่ ทะเลสาบ หนานหูหนานกันครับ หนานหูไม่ใช่หูหนานหนานหูนะครับ อยู่ในเมือง ฉางชุนมณฑลจี้หลินประเทศจีนครับ นี่ผมตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลสาบนะครับไอ้ที่เห็นใสๆนี่คือ น้ำแข็งที่เป็น น้ำที่เป็นน้ำแข็งนะครับหนามากนะครับ ดูครับผู้คนเต็มทะเลสาบเลยครับเดินลงเล่นลุยน้ำกันครับ <laughs> สนุกสนานนะครับ ก็หิมะเพิ่งตกเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็แดด ก็ รู้สึกว่า จะบรรยากาศดีมากครับ ดูครับ สนุกสนานครับผู้คนก็บ้านเขาก็ออกมา เล่นกันหิมะเล่นหิมะกันครับมี นี่ครับ ถ้าบ้านเราก็จะเป็นห่วงยางแต่บ้านเขาก็จะมี ล้อเลื่อนครับลาก ลากเลื่อน เลื่อนเออ เลื่อนบริการนะครับเป็น ชิดชั่วโมงครับเขาก็จะลากกันไปเด็กๆก็เล่นสนุกสนานพ่อแม่ก็พาเด็กมาเล่นครับ ถ้าบ้านเราจะเป็นห่วงยางบ้านเขาจะเป็น รถลากเลื่อนนะครับอ่านี่ครับเขาก็ลากลากลากกันไป เล่นหิมะกันสนุกสนานครับแต่ละคน อ่านี่ก็จากย้อนแสงนิดนึงครับ เพราะว่า นะครับ มาเที่ยวนี้จะคุ้มค่ามากเพราะว่าเดินเดินบนน้ำครับ ไม่ไม่ต้องเล่นมายากลเลยครับ ครับเป็นลมครับก็ นี่ครับพ่อแม่ก็พาลูกมาเล่นครับ พ่อแม่ก็พาลูกมาเล่นน้ำกันเล่นเล่นหิมะกันเล่น อุ้ยอุ้ยคนนั้นลื่นครับคนนั้นลื่นครับนอนหงายครับ เออไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ครับ ก็นี่ครับเป็นภาพอุ้ยอุ้ยวันหยุดวันหยุด เล่นน้ำกันครับ จุกเลยน้องคนนั้นครับ นี่ครับมีปั้นหิมะด้วยครับเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นไข่ครับ มีรถลากเลื่อนครับบริการ คิดเป็นชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับนี่ปั้นหิมะกันดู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  ดูครับอืม
น่ารักว่ะ
อืม
ปั้นดู
คันนี่ครับก้อนหิมะนะครับ เออนี่ครับ ก็ สนุกสนานกันไปครับ
ติมหมาไอติมว่าปะเนี่ย
ครอบครัวครับครอบครัวแต่ละคนก็ พาลูกพาเต้ามาเล่น น้ำแข็งกันครับ ก็เขาก็จะกวาดลานอย่างเงี้ยกวาดกวาดหิมะแล้วก็ อีกสักหน่อยก็ได้ยินข่าวว่าเขาจะทำเป็นลานสเก็ตครับลานสเก็ตน้ำแข็ง นี่ ก็ พ่อแม่ลูกก็พากันมาเล่นมาถ่ายรูปเหมือนกันครับคนไทยนี่นะครับ ผมก็มาสองคนนะครับ อ่า นี่ครับดูครับหนุ่มๆสาวๆก็เริ่มออกมาแล้วสายๆหน่อยตอนนี้ก็เวลาก็เที่ยงกว่าๆของที่จีนนะครับ เออก็เล่นกันไปสนุกสนานกันไปครับ แค่นี้ก่อนนะครับปวดมือ